สวัสดีครับผม เจอกันทักทายกันหน่อยครับ ช่วงนี้ หน้าฝนว่างๆก็ ไม่ค่อยได้มีงานซ่อมแบ็คโฮเท่าไหร่นะครับ มีไปเก็บเห็ดเก็บ ล่าปูล่าปลาไปซะแล้วครับช่วงนี้ <laughs> ก็เป็นประจำทุกปีนะครับ หน้าฝนงานซ่อมแบ็คโฮเราก็จะเบาๆกัน นะ ก็ถือว่าเป็นการทักทายกันนะครับ ใครมีปัญหาเครื่องจักรเครื่องกลก็ทักทายพ่อใหญ่ ทางเบอร์โทรมาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษา เท่าที่สติปัญญาความรู้ ของพ่อใหญ่ที่มีนะครับ เพราะบางรุ่นบางเคสรุ่นใหม่ๆพ่อใหญ่ก็อาจจะ ไม่ชำนาญมาก แต่ก็จะพยายามหาข้อมูล มาให้คำตอบกันนะครับ ช่วยแนะนำกัน ก็อย่างว่านะครับ อายุห้าสิบห้าแล้ว <laughs> ความรู้สายตาก็เบาบางลงนะครับ รุ่นเก่าๆพอได้บ้าง รุ่นใหม่ๆก็อาศัยลูกหลานนะครับ หัวหน้ากิจจาบ้างทีมงานบ้างหลายๆคนช่วยกันได้นะครับ มีอะไรก็ทักทายกันเข้ามาและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดนะฮะ เดี๋ยวเจอกันนะครับ มีอะไรทักทายเข้ามาได้เลยครับผม